ขึ้น
ปัญญาเนี่ยจนปัญญาจะ
ดอ
โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับอ้าว
เล่นตัวอะไร
มา
กูคิดกูคิดผิดแบบเดียว
แล้วเขากดเพต้าทำไมอ่ะ
มึงคิดผิด
มึง
แล้วผมก็ติ๊กเมดแล้วเมื่อกี้
มึงคิดผิดไอ้เหี้ยเขาก็ติ๊ก
โอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วเพื่อนกดให้เราด้วย
เมดมามึงไปกดเมดทำไมนะ
ไม่ไม่ไม่
สวยเลย
เขาก็ติ๊ก
เดี๋ยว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 กูกดพิษเหรอ
เอ่อยังไงครับ
เมื่อกี้เขาก็ติ๊กเออเมื่อกี้เขาก็ติ๊กเมดมาไม่เห็นหรอวะ
รอนเองกูรอนเอง
แค่ผมติ๊กเมดแล้วเขาไม่เห็นแล้วไงวะ
อุ้ยเนี่ยกูต้องโยกไป offlane ปะเนี่ย
โอ้โหไอ้ควาย
ใส่มวล
กูต้องโยกไป offlane ปะเนี่ย
ใส่มวลแต่โมแบบเออไม่ได้ยิน
มึงไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้ดูหน้าจอแน่เลยเออ
carry กันเลยก็ได้ carry เลยครับ carry
เอาจริงเขาโยกไปออฟได้นะ
คนสุดท้ายก็มึงมาแครี่ได้ไหม
โอ้
ชิบหายละ
เฮียกูพาเขาดาวน์รถเขาดาวน์รถเฮียเขาตั้งใจเล่นเปล่าเขาอาจจะซีเรียสเรื่องดาวไง
โอ้โหลืม
อืมเดี๋ยวเขา
อืม
ร้องไห้เปิดไม้ด่าเราไอ้ควายมึงเล่นแล้วมึง
กูว่ากูก็จะ
อืม
พัก
โดนด่า
ก่อนจบเกมกู โดนสภาพ
ว่าฝ่ายตรงข้าม
โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับแล้วก็ผม P'Back Gamer กันอีกเช่นเคย
โอ้ยเฮียตัวกูไอ้สัส โอ้โห carry มี
กูอยาก
โอเค
มังกร
ให้กู
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมขอพิมพ์บอกก่อน
กูอยากได้ skin จริงๆแต่แต่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
จบได้จบ
โดนแล้ว
อ่าเห็นไหม
ป้อม
โอเค
ต้องโทษเพื่อนในทีมอย่างสูง
วันนี้เรามากับ Liliana ตำแหน่งเลนกลาง ทีมเราไม่มี carry เลยไม่รู้ว่าเราจะ
ไงลบสามปุ๊บไปเล่นซ้ำๆเพื่อนรายงานอีกลบอีกยี่สิบ
ไหวหรือเปล่านะผมจะทำเต็มที่แล้วกันนะ
เดี๋ยวไปไอดีนี้กูไม่ต้องเล่นแล้ว
นะว่า วอดัมจะมาเลี้ยงผมหรือเปล่า
พักเลยอะได้เลิกเล่นอาร์
เดี๋ยว
วี
เอ้ยงัดงัดสวย
แกมาแกมา
อีโป๊กไม่โดนครับ
เอามานี้ดิฟังมาต้น
อาจจะเสียงเจียวจ้าวหน่อยนะครับแบบมันแชทโลกครับ
กลัว กลัวอะไรวะไอ้ควาย
วันนี้กดแชทโลกนะครับ เออผมมา
ไม่ต้องกลัว
สุ่มมา เจียวจ้าวหน่อยผมไม่อยากปิดไมค์เผื่อเขาบอกอะไรข้อมูล
แต่มึงดึงได้เมื่อไหร่อะมึงค่อยกลัวมัน
ไอ้นี่
ไงครับแก๊ก
จะไม่เกิดไม่ใช่ไร
ไหวเปล่า อึ๊บโป๊กสองเออ
แต่ลิโบเป็นตัวที่
ปกติมึง
รอครับรอรอ
น่าเล่นนะสำหรับกูมันเล่น
ปกติ
โลเหมือน
ง่ายอะ
มึงก็เล่น
จะเป็นงานนะครับเขาไม่หายเว็บเลขเขาไม่หายเอ้ยอย่า
ปกติมึงก็เล่นไม่เกิดอยู่แล้ว
อย่านะ
พูดถ้ามึงพูดงี้กูไม่เกิดจริงๆนะ
อย่านะ โยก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 
เออปกติมึงก็ไม่เกิดอยู่
ดึงดึงดึง โอเคครับเรียบร้อยอย่างนี้ skill หมดแล้วนะอีกนิดเขา skill ว่าวแล้ว
โอ้ยควายแย่งมังกรเอ้ยแย่งนกไม่ได้
งั้นก็ตายครับแก๊ก เรียบร้อยครับ
เลน
อึ๊บ
ครับแพ้เลน
อึ๊บ stun ให้เพื่อนงัดได้ไหม
งานเกี้ยว
เอ้ยงัดไม่ถึงเฮ้ยเกือบ
เป็นลิงมาลิงมาเชี่ยถอยก็
ถ้าเกิดเขายังห้าวอาจจะได้อีก skill หนึ่ง
คือครับเอง
เราไม่มี carry ครับตอนนี้เป็นลูบูฟาร์มด้วยค่อนข้างที่จะ
โอ้แล้ว skill กูใช้ mana ยังเยอะเลยไอ้เหี้ย
เสียเปรียบมากๆเลยนะ
มึงเห็นบูไหมบูอยู่ในฝั่งเราอ่ะมึงจะเอาตอนไหนก็ได้อะ
มันเป็น ลูบูมัน ตัวนอก meta แล้วนะในสายตาผมอ่ะมันไม่ไม่มีใครเล่นแล้ว
เออว่ะ ของกูนี่ว่ะไอ้ฟุก มึงไม่ใช่บูอ่ะ
พยายามหลบแก๊กให้ได้ก็
อะไรวะ
อืม
พอครับ
ตัวมึงไม่ใช่บูอ่ะ
พยายามหลบฮุกอะหลบดึงอะ
ตัวมึงไม่จำเป็นต้องมีลูกคูดาวด้วย
แล้วยังไงโอ้โห
ถ้ามึงพากูไปเอาบัฟสีแดงได้
พูดอยู่เมื่อกี้หัวดำสวย งัด สวยตายครับอย่างนี้ตายครับแน่นอนตาย เรียบร้อย สงสัยผมต้องเล่นแคเป็น carry เองด้วยแล้วมั้งตอนนี้สงสัยต้องออกดาบแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
สูส่งแล้ว
โดนโอมโดนโดนแล้ว
เก็บยาก่อน อ๋อแล้วว่าไง
ไอ้ เมดมันฟิกแล้วเมดมันฟิกแล้ว
วอดัม ไม่ได้ครับเฮ้ย
ไอ้กูไม่เข้าเหรอ
เฮ้ยลิงมาลิงลิงลิง
โดนแครี่กูก็ตายเลยเป็นไงล่ะ
ลิงมาลิงมาถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้
เฮ้ย
กูนึกว่ามึงเข้า
ไม่ได้
เฮ้ยมาตรงมังกรหน่อยมาตรงมังกรหน่อยมา
ไอ้เหี้ย
อย่าพลาดเยอะครับต้นเกม
ตรงมังกรหน่อย
เอาจริงเราควรจะได้มังกรนะ คือมังกรเกิดแล้วคือป่าเรายังไม่ได้ตีมังกรเลย
โอ้ย เก็บชิบหาย
กูนี่มึงตายไปแล้วเมื่อกี้
แกเขา
เก็บชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เล่นกับเมดนะเขาเดิน กลางตลอดเลยวะเฮ้ย
โอ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดชนะได้ตานี้โคตรปาฏิหาริย์
อุ้ย อุ้ยเกือบ โอ้โหเกือบลิงมาจากไหนวะเนี่ย
วิ่งแม่งวิ่ง
ตอนนี้นี่ถ้าเกิดชนะได้นี่ก็ถือว่า
ได้นะ
ฮะ
ปาฏิหาริย์มากๆนะครับเพราะ
อ๋อฮายาออฟ
รอรอ
ทีมเราตัวละครมัน
เฮ้ยตัวมันออฟได้ด้วยวะฮายาเพิ่งเคยเห็น
ไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นแต่ต้องรอยีน่าครับต้องรอยีน่าทำเกมแล้วก็ผมทำ
นี่ว่าประจำ
โอ้ยถ้าไม่ได้นะ
เกม ลูบูนี่ต้องทำเกมเยอะๆเลยนะต้นเกมอ่ะถึงจะได้
โอ้ยควาย
กูรอเคลลี่
โอเคโอ้เก๊กเติมบนเรียบร้อยครับยีน่าโดน
รอเคลลี่
โอ้ยชิคไอ้
ตายหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกว่ารอดอ่ะ
มึงคิดเอาอะกูต้องเสียทุก skill อะ
หรือเปล่าเฮ้ยรอดด้วย
เพื่อเอามึงตัวเดียวอะ
โอเคเราพยายาม
มันจะเล่น
ดักหน่อยดีกว่านะ เผื่อได้
ไปเรือพิษนะถ้า
มัน
ถ้าเกิดลิงผ่านทางนี้อาจจะได้นะโอ้โหฮายา
ไม่เรือพิษตายอยู่กูไม่ต้องไป
หลอนหลอน
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็มา
ผมจะได้เปล่าวะ
โทรไป
ไม่น่าได้นะผมว่าแต่ว่าลองดูอึ๊บมาระเบิด
ใครอะไอ้วาวเหรอ
อึ๊ ยังไงยังไงลิงเอ้ยครูดาวผมไม่ทันชิบหายแล้วเอา หัวโทษผมขอโทษครับผมขอโทษครับ ขอโทษครับอย่าทำผมเลยเฮ้ยเอือ อันนี้คือโยนนะ อันนี้เราไม่ควรเล่นนะครับจังหวะนี้ ยีน่ายังไงครับยีน่า
มันอาจจะหมดไอ้เหี้ย
ได้เปล่า ยีน่าเอ้ยฮายา offlane เออ
มันทุบเคลียร์กลางเลย
carry โอ้โหฝั่งเขา แบ่ง carry ไหมสักตัวได้ไหม
มาตีมังกรด้วยเหรอ มาตีมังกรมาตีมังกร
ขอ carry ได้ไหมแล้วเอาเปต้าไปแทนได้ไหมแบบเออแลกกัน
โอ้ย กูแล้วสอง สอง สอง
อันตีอันตีอันตีก่อนตีก่อนอันตีก่อนอย่าควายครับอันตีก่อน
โอเคเรามา เข้าสู่เกมกันต่อดีกว่า ต้องไปลงไปทำล่างครับ
เราติด
เอาจริงตอนแรกผมนึกว่า เอาเปต้าไป off นะเอออาจจะได้อยู่เปต้า offlane แล้วยีน่าก็มาเล่นเอ้ย
กูตายไอ้เหี้ย
เอ้ยสวยตายก่อนยังไงหนึ่งตัว อ่าแล้วจังหวะนี้เทลนายอ้าว
แต่อันตีอันตีไปกูหมด
flicker ด้วย ยังไงครับ
ถึงให้กวนตีเนี่ย
อืมครับป้อมทันนะนายมี flicker รอดตัวไปนะ
โอ้ย skill หมดที่แกไอ้เหี้ย
ดักรอบสองได้อยู่ครับ เฮ้ยยังไง
กูไม่เล่นกูไม่เล่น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 จะตายแล้ว
flicker ตาย
กูไม่ได้ assist เลย
โอ้โห
แย่งเลย
เกือบ
นี่ไงเพราะมึงไม่เล่นไงมึงเลยไม่ได้แอส
เกือบไม่รอดกดไปกดขวนป้อม แล้วเมื่อกี้เปต้าเขาแบบอะไรอ่ะไม่เล่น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 คือ
carry หมด carry skill หมด carry
มันเล่นได้ตัวต้นเกมนะมันตัวต้นเกมนะเพื่อน
เรียบร้อยหมดแครี่เรียบร้อย
เออ โอ้เลยวนโดนยำเลยวะ
เรียบร้อยหมด
มาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยน่าจะขี้เสือกนะไอ้เนี่ย
ถือว่าเริ่มต้นได้ครับสกอร์สูสีอยู่แต่ว่า late game นี้เรา
ผมก็ตีป้อมอยู่เนี่ย น่าจะหลอก
กูเองเดี๋ยวกูเอง
ไม่ไหวแน่นอนดูทรงแล้วว่าไม่ไหวแน่
เนี่ยตีป้อมอยู่ไม่เรื่องอะไรเนี่ยเออไอ้ป่านี่
เฮ้ยฮายาฮึบฮึบ ฮึบตาย
ตีเมื่อกี้
ก่อนเลยมึงหนึ่งตัว
ไหนพี่พักจัดการพี่พักเข้าไม่ใช่นี่ทำเงาไม่ได้นะ
เอ่อเกมนี้ยังไงก็ลงนะครับแพ้ชนะยังไงก็ลงถือว่าทำเต็มที่แล้วกัน คือ
ใช่เป็นกูก็เดินทำงั้นแหละ
ไม่ไหวว่ะผมว่า late เกมยังไงก็ไม่ไหวแต่ว่าลองสู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
ข้างเอาป้อมอ่ะ
ลงเกมแพ้บ้างก็ได้ลงในเกมชนะบ่อยแล้ว
อืม เออเชียร์ดิ
ใช่ไหม ตายซะอีกนิดยังไงเรา
ทำไมทีมเวิร์กนี่เวอร์จังวะ
เอาตรงเกมนี้ยีน่าเล่นดีนะครับบอดัมก็เล่นดีแต่ว่า
นี่มันอยู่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 นี่
ลูบูกับ กับเพต้านี่ตายก่อนเออ
หมด carry หมด carry
ลูบูกับเพต้านี่ค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่รู้สิ <laughs> คิดว่าเขาเล่นไม่ค่อยดีเอ้ยลิง ไหวหรือเปล่าลิงฮึบปับ อ๊บ เอ้ย นายตายก่อนตายก่อน อ่ายังไงก็ตายครับสไลด์สไลด์ปับเรียบร้อย
โดนกูเฮ้ยนี่ขอลาดเลย
เฮ้ยกูไม่กูไม่ซีเรียสแล้ว
ตาย ได้อยู่
แต่คลิปเนี่ยกูซีนะ
เฮ้ยอีกนิดมา มาดิ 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 เฮ้ย ช่วยด้วย เอ้ย
ฮักฮัก
มา มาด
ไอ้เหี้ยหมด carry หมด
ิ
carry หมด carry
แทงโคตรดีอะลงแบบเล่นดีมากอะเออเขาเล่นดีมากเขารับรอรับนะเขาไม่ได้หนีนะ
โอโอมาฟ้าดิโอ
เป็นปกตินี่หนีแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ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 
อืม ผมบอกเขาว่าเอามังกร้รัวๆนะครับแบบ
โอ พระเจ้าช่วยโอ้ มึงว่ามันเห็นกูไหม
แต่เขาไม่เอา object เลยอะป่าเราอะเขาไม่ตีมังกรมังกรเลยให้เลยอะ
เห็น ยังไม่ได้ลองด้วย
จนนะครับ อย่างนี้จนนะการเงินเราค่อนข้างแย่นะเราสกอร์นำก็จริงนะครับ แต่ว่า ป้อมเราค่อนข้างที่อ้าวเหี้ยป้อมป้อมป้อมก็นำด้วยวะ
เฮ้ยทำไมตามนี้เจอแต่อะไรวะเนี่ย
<laughs> ทำไมทำไมเป็นเกมแบบได้เปรียบเฉยเลย แล้วมันก็ช่วงต้นเกมนะครับ อย่าลืมนะว่าฝั่งเขา carry สองตัวนะเออยังไงครับยีน่าผมมาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บตายครับ
เตรียมตัวข้างลุกนะครับ
แรงมากตอนนี้ผม
มาดิ
โคตรแรงเลยยังไงแล้วครึ่งหลอดตายก่อน
โอ้โหข้างนี้
อ่ารอครับรอรอรอ
อากาศโอกาสรอด
อึ๊บตายครับยังไงครับ อืมเดี๋ยวผมจัดการเองผมได้ดาบแล้วด้วย
อีหมด carry จะหมด
ได้แค่
ได้ดาบแล้วครับผมแรงมากเลยตอนนี้ดาบเวท ยังไงครับแก๊กผมเออว่าจะรอมันดูดแล้วค่อยสตัน
ไอ้พูดได้นะพูด
<laughs> ตายก่อน ปิดฮายาได้นะครับถ้าเกิดผมไปปิดได้อยู่ ให้เพื่อนดันกลางไปเขาตีป้อมได้อยู่แล้วแหละเออ
เดี๋ยวหมด carry จะมาแล้ว
ฮึบ ยังไง ยังไงเอาเพื่อนตายก่อนเออ
ไปหาเลยนี่นะถ้าไม่ได้กูจะต่อยนะ
carry หรอ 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 ไหวนะครับ เนี่ยทำไป
มีลิง
หมด carry
เล่นไปไหวอยู่นะ
นะลิงนะ ลิงนะลิง
เพราะว่าถ้าเกิด
carry กูหมดวะ
เรียงดีๆจัดเรียงดีๆนี่ไหวอยู่นะเออแบ่งหน้าที่กันดีๆเนี่ยเฮ้ยลิง
มันไม่กล้าเข้าอะลิงมันไม่กล้าเข้าว่ากระจอก
โจ
เออยังไงครับ
คือสกอร์ไม่ตายแล้วไอ้เหี้ย
อย่านะอย่าทำ
รถก่อนมันล่างใหญ่
ลิงผมเออไม่ใช่
ตัวมันใหญ่
ตีเข้าไป
อย่าทำแท้งผม
หอกมันเล็ก
อึ๊บ
แต่ของมันเล็ก
ไม่ครับเขาน่าจะกระโดดไปแล้วหรือเปล่า
เหยา เหยา
หรือเปล่านะ
เหยา
เฮ้ยอาจจะได้ครับ
ก็เปิดโหมด carry เคลียร์คลิปเลยนะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว อึ๊บต่อต่อเออโดนแก๊กเปียก
ไอ้ปีศาจรับบนปีศาจเลนบนแครี่
ทำไมแก๊กวิ่งมาเติมไวจังเลย
นะ
ของกูเริ่มมีแล้ว
รอดึง buff เหรอ
สตันแม่งเลยมันใส่
เราก็ไม่ตีแล้วกันนะ เคลียร์ครับเคลียร์ไอ้ guardian ก่อนมันม่วง
ยังไม้เอายังไม้เอา
อึ๊บมา ได้เวลาแล้วครับผมสกอร์ตอนนี้ก็
ถอยแล้วกันนะ
สิบเอ็ดตายหนึ่ง assist สามนะครับ
อย่านะอย่านะเม็ด
อย่านะมิด
ถ้ามึงจะ
ไอ้นี่
มันมีตัวยืนแล้วมันมีตัวยืนแล้ว
หัวดำขังสวยนะครับน่าจะตายนะ สวยครับ ไหลได้อยู่นะมีว่าฟ้าด้วยผม skill รัวๆได้อยู่ โออินสโล
เวอร์จัด กลางดิ
อันนี้นี่เป็นตัวที่ผมอยากเล่นเหมือนกันนะยังไม่ได้ฝึกเล่นเลยมัน
กูเดินไม่ได้เหี้ยกูเดินไม่ได้
โหดมากๆเลยนะแล้วเล่น combo ดีๆสวยๆมันได้ตอนเนื่องอ่ะ ไหวอยู่นะไหวอยู่นะครับเนี่ย
หมด carry เว้ย
อึ๊บตายเออ อ้าวมึงนี่ นี่ <laughs> flicker ฟรีเลย ได้บ้านนะครับเนี่ยเอ้ยมันเกิดหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่า
หมด carry สามวิ
งอแงหรือเปล่านะผมรัดฟ้าเขาเมื่อกี้เอ้ยเข้าต่อไม่ได้นะครับเพื่อนซ้อนเยอะเลยในบ้านเขาเกินไปเลย
เรียบร้อยกูโดนเลย
หมด carry กูโดน
โอเค
แครี่กูลวก
เก็บไว้หมดครับป่าเขาอะไรเก็บหมด
โอ้ไม่ไม่ชอบลิเลน่าแล้วนะอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะ
หมดครับ
ขโมยบ้าบูอ่ะ
ไม่ชอบอะไรแล้วเพื่อนกูเอามาฟ้าเอามากูเอามาแบกนะเฮ้ยไม่ได้เอามาแจกโอ้โหงอแงแล้ว
ตี จะตายแล้วเหลือสามร้อยอ่ะเอาบ้าปูไปเลยอ่ะ แบบนี้ต้องเคลียร์กันแล้ว
อะไรวะบัฟฟ้าตัวเดียวเราจะแพ้บัฟฟ้าตัวเดียวงั้นเลย
น่ารักอย่างเงี้ยรัก
อืมต้องเคลียร์กันหน่อยละไม่ได้อะไรเงี้ย
โอเคการเงินผมก็นำโด่งนะตอนนี้
แครี่ห้องนะ
ตัดเลือดผม
เอาไงลิเลน่าเอายังไง
มองว่าเกมนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ไงยังไง
เอางี้ไง
ผมขึ้น damage หมดเลย
ไงมันเป็นยังไง
ปากกูแล้วไงออบเจกต์ไม่เอาอะมันเอาได้ไง
ก็ดีนะครับ ยังไงถ้า damage หลักๆก็น่าจะอยู่ที่ผมอะตอนนี้
มึงเอาได้ไหมล่ะไอ้สัตว์มึงดู damage กูมึงไม่ช่วยกูอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมจะไม่ได้วะ
เพื่อนบอดัม
มึง
มีแต่นายที่เล่น
เออ
ทำไมจะไม่ได้วะ
ดีสุดเกมนี้
อาติก็มีไม่ใช่เหรอ
เราให้นายเลยกับ
มึงก็
เออ
ยีน่าสองคนเอ้ยสวยยีน่าโซโล่
เปล่าครับผมอยากได้
อย่าไป
ฮายาได้
ครับผมไป
ติก็มีเล่นเลยมึงแค่ติมึง
ดูเหมือนเพต้าเขางอนหนักนะ
เออเสียสิ
ไอ้
เรื่อง buff ฟ้า
คือดาวเลยจะตาย
บอกสิไอ้สัตว์
กูเอาอีกตัวด้วยนี่ไม่ให้ใช้กูใช้เองคนเดียว
เปล่าครับ เด็ก ผมพาไปเอาไง เดี๋ยวผม
ป่าเราก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย โอ้ยโอ้บอดัมเราเจ็บมาก
ผมไม่หน
ยังไงเพื่อน
โฟกมาเล่น object ดิโฟก
นายกลับบ้านไหม
ได้เลยครับ ต่อไป
โอ้ยควาย
เรากันให้นายเราเย็นกันให้เราเย็นดักตรงนี้ให้
เรียกกูแค่แค่เพื่อนพร้อมพร้อมไปไอ้สัตว์
อันนี้ป่าจริงเนี่ย
น่าจะเอากลางนะครับเฮ้ยยีน่าเรากันกลางอยู่
คนร้านได้พอกูต้องมาตายอีกอ่ะควายแล้วก็ด่า
ยังไงครับตรงกลาง
เออมันก็สมควรโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย
ปึ๊บ ปับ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 
ผมมาไม่ได้
ปับ
หมายเรียยาวอ่อน
ไปบน ดิ
ทำตัวอ้อๆไอ้ที่เขาเอ๊ะ
ไอ้
เอาเพื่อนอ่อน
โหสภาพมันสู้ไหว
กูล่วง
เพื่อนเพื่อน love ออนเอ้ยได้ได้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ต้องกลับครับ รีก่อนนะครึ่งหลอดก็เอาไปเล่นไม่ได้ผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ละ
โอ้โอ้
โอ้ฮายารวยอยู่มากๆฮายารวยอยู่
โอ้
ไม่
นั้นน่ะ
อะไรเลยเนาะตัว
ตาย
ได้ทารอนกับไอ้ฟอร์สแฮมเมอร์แล้วเอ้ยตรงนี้ส่วนได้
ตาย เอ เอเอเอแปลว่าอะไรอ่ะ
ตาย
ได้กว่าลีเลยนะกูต้มเลยเงี้ยไม่ได้แดกเลยเงี้ย
แน่นอนครับว่าตายผมเก็บเอง ผมเก็บเองลูกบอล
แดกดิเฮียเดี๋ยวของมันเกิดขนาดนั้น
ป้าบ
รอดู
skill ปั๊บ
เลยเงี้ย
ดู โอ้ว่า
ปล่อยได้ป่ะ
อ่
ไม่ตายเหรอ
แอค
เอาไม่ไม่ตายจริงเหรอ
ไม่ไงก็ กำกำเข้าไงเฮียแย่งบับบูกู
เอาผมนึกว่าตายแล้วน่ะแม่งวิ่งวิ่งเร็วขนาดนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
กำขี้ดีกว่า กำบล็อก
กำโดนกำไปดิโดนกำไปดิ
เออลินลินก็พันแล้วเริ่มพันแล้ว
แย่งบับบูอ่ะ
มึงก็งอแงไม่เลิกไอ้เรื่องบัฟนี่โอ้โหอะไรขนาดนั้นวะ
เรียบร้อยแก๊กดึง
เปิดโหมด carry ดีกว่า
แม่งเอาไปก็ทำประโยชน์อะไรไม่ใช่ไม่ได้อะแล้วมึงจะโอ้โห
ดึงมากัดแน่มาเอา
ขอเปิดโหมด carry ปุ๊บก็บ้าเลย
ไม่อยากเปิดไมค์ด่ามากเลยนะ ทีมันก็เป็นเพราะมึงนั่นแหละที่ทำให้เกมเป็นอย่างนี้
บู ยาอ่อน เนี่ย
ไม่อยากจะพูดหรอกนะ แหม
มึงเปิด
เอาจริงที่ผมไปรัดบัฟนั้นมันไส้นะครับมันมันไส้ล้วนๆเลย
มาบนมันมาบน
หาดีกว่าเฮ้ยมีคนอยู่นะบอดัม บอดัมเราจะ
ซูเปอร์แมน
เราเฮ้ยรอครับรอรอนิดนึง
โอ้ยล็อกสอง
ปั๊บ
มาหน่อยมาหน่อย
ปั๊บเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้โป๊กสอง โอ้โห
ซูเปอร์แมน
เมื่อกี้เมื่อกี้ลิงมันโดดหลบอ่ะผมไม่ได้โป๊กสองเฉยเลยอ่ะ
โอ้ย
อึ๊บ
ไปแครี่ตีป้อมเลย
อึ๊บ มือครึ่งหลอดโอ้มันก็แรงนะเนี่ยโอ้มันแรงนะมันแรงอยู่นะ
โหมด carry
เฮ้ยงัดสวยนะเพื่อนแต่ เพื่อนควรจะติ๊กหน่อย
กลับ
เจ็ด
โอ้โห
กลับกลับ
วิเจ็ด
ครึ่งหลอด
กลับกลับ
วิเจ็ดวิเจ็ดวิ
กลับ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 
ผมแรงมากครับตอนนี้ ผมสองสองอีกสองใจอยู่นะว่าจะออกดาบเซตด้วยดีไหม
ตายซะ
อาจจะทำให้ควรแรงกว่านี้แต่ว่า ผมว่า
ไปแครี่เฮีย
ผมว่าอันนี้ก็น่าจะพอนะ damage น่าจะพอผมน่าจะไปขึ้นอย่างอื่นแทน
โหมด carry เว้ย
แค่นี้
ใช่ไหมมันก็ตัดเลือดดีกว่าหรือว่าเอาโอบเอาลูกแก้วก็ดีนะ
มันไม่ได้ตีแค่พันเดียวนี่หว่า มันตีตั้งพันสามไอ้เหี้ยถ้ารวม
ตอนนี้เลือกได้ครับว่าจะเอาอะไรอยู่ขอเกิดก็ดีนะขอเกิดขอเกิด
damage ทั้งหมดอ่ะ
ขอบคุณนะตั้งสามตั้งสามร้อย
ก็คุ้มอยู่
พันสามพันสี่เลย
อันนี้มันเข้า late game แล้วด้วยครับ ก่อเกิดก็คุ้มแล้วผมว่า
ตีเลย
เอาเอา dark เหรอ ฮายากับอีกนิดอยู่แต่เพื่อนโอ้โหมันโซน dark นะเพื่อนเอาจริงเหรอ
ใครขโมยบัฟกูขอ
เราต้องเอาเขาก่อนอ่ะอย่างน้อยต้องฆ่าเขาสัก
แม่กูใช้เนาะ
สองตัวอ่ะสองตัว
อีนี่
สองตัวนี้
นี่ฮือนี่ฮือ โดนไป
กันเหนียวนะเออ เฮ้ย เฮ้ยมาอยู่มาอยู่เพื่อน
กูอยากช่วยนะเพื่อนแต่ว่ากูเป็น carry วะ
สตันเอาเอาชิบหายแล้ว
ไปมึงแล้ว
ชิบหายแล้วเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมดแล้วนะ
เอาเมื่อกี้มันไม่ติดสตันเหรอผมสตันมันแล้วนะแก๊กอะ
อะ ไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
แม่งคอร์สคิว โอ้โห ได้แล้วสิ่งที่
ได้หลายด้วย
ผมคิดเอาไว้มันก็เป็นจริงแล้วสินะ
ใครจะเป็นคนเคลียร์นี่วะไอ้เคลียร์ลีน่าวะไอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่ลีน่า
มา ฟิกเกอร์ไล่ได้อยู่ครับ
ไฮเตะ
ปึ๊บ เออถ้าเกิด cooldown มีกว่านี้นะแปลงร่างอัดนะเมื่อกี้ เฮ้ยยีน่าโอ้โหนายแต่ผมไม่ได้ไล่ครับผมห่วงคลิป ผมต้องกันบ้านก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงเด็ก
เอาจริงเมื่อกี้ตัดสินอาจจะตัดสินใจผิดนะแบบเราควรจะตามยีน่าหน่อยนะครับ
หมดหมดหมดป้อมกูไปหมดแล้ว
จำไว้คนไทยสร้างไทย
เพื่อนเกิดแล้วเราก็ปล่อยให้เขากันบ้านไป แต่ว่าผมกันไว้เพื่อนมันไม่ค่อยกันบ้านอ่ะเออ
พักผัก ผักนี้เจอ
กูจะไปดันเลน
แทงเอาเอ้าไอ้จังไร
มันไม่ค่อยดูอ่ะ
ไอ้จังไร
เฮ้ย ลิง ยังไง
เจอ carry ไล่ไปดิ
เจต้า
ดันเลนดันเลนเช้าได้เอา
เจต้าเขาออกของเวทหมดเลยนะเขาไม่ได้ออกอะไรแบบค้อนอะไรพวกนี้เลย
โอ้ยเฮียตีได้ฮะ
ผมว่าน่าจะออกแบบ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ค้อนมาสโลว์หน่อยก็ดีนะจริง
พักอย่าเล่นนะ
เล่นเล่นตีแล้วไหนๆก็เล่นตีแล้ว
ไอ้พัก
แล้วบอลดัมยังไงออกได้ไหม อาจจะต่อได้นะ
ล็อกสองนะ
อึ๊บอึ๊บ โอ้โหฮายา
มึงตีแค่เนี้ย
โอ้ย โอ้ชิบหาย อันนี้พลาดครับอันอันนี้เพื่อนถอยเลยนะแต่ว่าผมฝืนเล่นต่อเนี่ยอันอันนี้ความผิดผมเลย
ไอ้แครี่ที่เขาไปเว้ยไม่เข้าเว้ย
ตอน
อันอันนี้พาทีมไป
นะ
Liliana
ตายครับ
เข้ากูก็เลยเข้าตาม Liliana ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มึงไม่ตามกูก็ไม่ได้ว่าอะไรเปล่าวะมันก็แซะกูจริงจังให้
ตามนั้นแหละ แย่แล้วสถานการณ์เริ่มแย่แล้วคับขันแล้ว
ค่อนข้างแย่ครับเหมือนที่เพื่อนว่าสถานการณ์นี้แย่มากตอนนี้
ให้ เฮ้ยให้วัดด้วยเลยวะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วเสีย
ตอบเลย
เสียก๊อตด้วยครับผมว่า
แค่หินมันยังกดข้ามไม่ได้เลยรู้โอ้ยเฮีย skill มึง
หนักแล้วล่ะรอบนี้
อีกนะ
ผมดักเทลนะน่าจะถ้าเกิดได้เทลก่อนก็
กูยิงได้กับควย
ก็ตัวมันไม่ได้เอาไว้ข้าม
ถือว่าตัด carry เขาได้อยู่ได้ไปตัวหนึ่ง
โอมึงดูนะโอมึงดูนะโอมิเนี่ย
แต่ไม่รู้เขาจะเดินลายนี้หรือเปล่า
Through forest or meadows,
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าไงครับ
a friend of the shadows.
ไม่ดันด้วยเคลียร์คลิปแล้วกันนะ
Liliana จะตาย
โอ้ยอย่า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 
Liliana
ตอนลีเลียตายโคตรออกเกมเลยตายเนี่ย
เอ้ยหลบได้แก๊ก ไม่ได้ดึงหรอกดึงกูรอบเดียวแค่นั้นแหละทีมนี้
โดนโดนโดนเจ็บเจ็บ
Life's but a dream.
ปั๊บ
นิดเดียว
อืมโดนนะหรือเปล่านะ
หลบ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 ใช่ไหม
A fox with nine tails
ว่าจะ skill ได้แต่เล่น skill
เคลียร์เลนอย่างเดียวดีกว่า
from Earth's satellite tales.
ไหวนะครับทำมาเล่นไป ถ้าเกิดมาดั้มฝังสวยๆได้อยู่นะผมว่า
ไปลงที่ออกมาเป็นกู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงเข้า
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไปทำไมล่ะวะนะโอ้โห เข้าไปทำไม
แครี่ก็ตายง่ายจังวะ
ไอเพตา
ก็มันบางมันบางเกินไอ้เหี้ยตัวกูเอ้าเอ้าเอ้า
คุณหนักใจกับแม่งจริง โอ้โห
กูทำควยเลยไม่
พลาดเลยครับป๊อป
ตัด
ธีรพัฒน์
โอ้โหทำอย่างกับ damage เป็นล้านไปเดินเข้าเขาอย่างนั้น
ไม่ตก
โอ้จบแล้วครับโอเคถือว่าจบแล้วนะเกมนี้
โอ้กูพาทีมแพ้นะโอ้แย่เลย
โดนดึงด้วยเหี้ยแล้วกู
ไอ้ทุก ไม่ใช่เลนแทงไม่ใช่เลนแทง
เอ้ยอย่า เอ้ยกันว่า
โอ้โอ
เออโหไม่เอาขาบ้านเลยโอ้
้
damage ตก
โหลิงเอ้ย
โอ้พระเจ้า
โอ้
อุ้ยตายเลย
เหี้ยเอ้ย ช็อตเดียว
มึงกลับไปนอน
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าเข้าครับเมื่อกี้ไม่น่าเข้าจริงแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงกลับ
มึงอย่าลืมแบบไอ้
กลับไปนอนส่วนตัวเองนะเพื่อนนะ
ไม่รู้จะพูดยังไงวะ
อืม
นี่
นอน
รางวัลสำหรับคนเก่งครับเอ็ม
ห้ามแชทห้ามคุยกับใคร
วีพีผู้แพ้
ศพให้ให้พูดดีๆพูดดีๆเอา
โอโอเคก็ฆ่าไปสิบห้าตายสี่ assist หกนะครับ
ใช่เหลือที่สุดท้าย เราถึงถามไง
โอเคหากชื่นชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็
โอ้ปัญญา
มาดูกันโอ้โห damage สามสิบเก้า
เห็นเขาเล่นกูก็อยากเล่น
โอเคบ๊ายบายนะครับ